ปั๊บหนึ่งปั๊บสอง ใจเย็นพี่น่าจะรอผมอยู่ที่เดิมหรือเปล่าอ้าวไม่รอแล้วน่าจะย้ายจุดแล้ว ขอยืมลูกซองหน่อยน้องควงมาให้พี่ควงแป๊บหนึ่งอ้าวอยู่ไหนแล้ววะอยู่ไหนอ้าวมันหายมันต้องแอบผมอยู่แถวนี้แหละทุกคนมันต้องรอยิงผมอะตอนเนี้ยมันไม่น่าหายไปไหนหรอกอ๋อข้างล่างจริงด้วยเห็นปะ ไหนวะข้างล่างนี่หรอ แอกใจเย็นเอาไปหนึ่งธงไปวิ่งต่อวิ่งต่อไปบาเลมาต่อควงลูกซองไปเรียบร้อย ซื้อไว้แล้วก็ดีดไปทีเดียวเนี่ย ไปกันต่อจะมีใครหน้าไหนอยู่ข้างล่างนี้หรือเปล่าจ้าเอ๋ มีคนมา เราแกล้งไม่เห็นไว้ก่อนได้ไหม มีคนมา ทำอะไรพี่เอารู้ดีว่ะรู้ดีว่ะรู้ดีว่ะนี่รู้ดีว่ะรู้ดี รู้ดีรู้ดีรู้ดีนะเราอะมีไหวพริบเหมือนกันนี่ว่ะ เอา หมอกข้าไปกิน โอ้แม่งเอ้ยยิงกัน2 เม็ดเปิดประตู โอ้ยมันยังมีคนนอกวงอยู่เหรอ ทำไรพี่หัวแตกนะพี่ เอาหัวไม่โดน freefire แก้ตัวข้างหลังใจเย็น ข้างหน้าปิดกันไว้ก่อนกลัวโดนหลอย พี่จะทำอะไรพี่เฮ้ยกระโดดทำไมพี่กระโดดแบบนี้ก็ตายดีครับยิงนกเหรอแต่ผมไม่ใช่นกนะผมเป็นแมว <laughs> เอาเอ้ยตกใจตกใจเห็นป้ายรู้ว่าเป็นคน ไหวพริบดีเกินสายตาดังเยียวมาต่อตอนนี้ขนาดนี้เหลือ7 คน 3 2 1หัวแตกดู Free Fire ดิเอ็งดูเกมดิเอ็งดูเกมดิ เอ็งดูเกมดิคือเมื่อกี้แบบออร่าแบบออร่าติด อุ้ยมันเหลี่ยมไม่ได้เหรอ อุ้ยเหลี่ยมไม่ได้เหรออุ้ย อุ้ยอุ้ยพอเขาเล่นบาเลตเราก็สบายใจเอาว่ะเหลี่ยมเขาเหลี่ยมเขาได้ว่ะเหลี่ยมเขาได้ว่ะอยากแบบเอาสไนไปวัดกับเขาจังวะเนาะไปกูวิ่งจริงด้วยกูวิ่งจริงด้วยไปกูไม่สนวิ่งจริงด้วย วิ่งจริงด้วยไม่ได้ชาร์จหรอกเอามีระเบิด <laughs> เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็นพี่น้องใจเย็น พี่น้องใจเย็นพี่น้องพี่น้องใจเย็นพี่น้องพี่น้องใจเย็นพี่น้อง พี่น้องใจเย็น ใจเย็นพี่น้องใจเย็นใจเย็นพี่น้องใจเย็นโอ้ยโอ้ยโดนอุ้ยไอตัวนี้วะ โอ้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 ยใจเย็นพี่น้องใจเย็น ใจเย็นพี่น้องใจเย็นแป๊บหนึ่งวงกูก็ต้องเข้าตอนนี้พี่น้องไม่เข้าวงเดี๋ยวกูเข้าก่อนแล้วกันไอ้นั่นมันเข้าวงแล้วไปถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนมันมีคนบนเขาอ่ะแม่งมันมีคนบนเขามีเด็กหลังเขามีเด็กหลังเขามองเราอยู่ไอ้นั่นมันเข้าวงได้ปะวะไอ้นั่นมันเข้าวงได้ปะวะเฮ้ยมันน่าจะเข้ามันน่าจะรอดมันแน่รอดไอ้บาเลตอะไอ้บาเลตมันน่าจะรอดอยู่บ้าน L มั้งดูข้างหลังก่อนข้างหลังมีใครหรือเปล่าจ้าเอ๋ไอ้นั่นมันน่าจะอยู่บ้าน L วะไม่งั้นก็ตายถ้าตายข้างบนก็รอดแต่ว่าตอนนี้เราขอเช็คข้างหลังก่อนทุกคนรายการแม่งวังเวงเกินพี่ซ่อมก่อนดิหายหมดเลย ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่แม่งไปอยู่ไหนหมดวะอยากเจอตัว Barrett อะตัว Barrett มันตายยังวะน่าตายแล้ว เฮ้ยพี่โดดมาจากไหนโดดมาจาก ผมอยู่นี่ <laughs> หลอนนะเราอะ เข็มฉีดยาเหรอพี่ไม่ต้องเข็มฉีดยาอ๋อไม่ต้องนะพี่ไม่ต้องไม่ต้องเข็มฉีดยาไม่ต้อง ใจเย็นก่อน3 3 3สัก8คิวได้ไหม3สัก8คิวได้ไหม เข็มฉีดยาเข็มฉีดยาโอ้โอ้ยไอ้นี่ก็มือ snipe เหมือนกันนี่หว่าสุดยอดไปมือ sniper ตอนนี้ขาด2คนแม่งทำไมไม่เงียบจังวะ เงียบเกินพี่ลงมาทำไมพี่3 2 1 0ปั๊บเรียบร้อย หายไป1เหลืออีก1เหลือ1 8คิวหรือเปล่าอยู่ไหนอยู่ไหนพี่อยู่ไหนมันน่าอยู่ไหนวะ นี่หรออ๋อจ้าเอ๋อยู่ข้างในนี่หรอ ชอบชอบชอบเดี๋ยวปิดไอ้วอลครั้งดีกว่า เอ้าปิดไอ้วอลไม่ได้เอาอยู่ข้างหลังเฮ้ยเดี๋ยว อยู่ข้างแล้วมึงอยู่ตรงนั้นได้ไงอ๋อมันออกหน้าต่าง ปั๊บ ใจเย็น ใจเย็นนะพี่ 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 ทำอะไรพี่พี่ทำอะไรอ่ะพี่ยืนรอใครอะพี่พี่ยืนรอใครอะพี่ พี่เอาไปดูมึงดู Free Fire ดิมึงดู Free Fire ดิ Free Fire แม่ง โอ้โหเรียบร้อย Free Fire โอ้โห เฮ้ยแต่เกมเขาดีแหละอาจจะพลาด bug นิดหน่อยไม่เป็นไรให้อภัย <laughs> ปาเรียบร้อยนะครับทุกคนเสร็จเก็บไป18 kill นะครับคือมันโดนออร่า ice wall ไงขอบมันโดนกับหัวมันนิดเดียวคือผมอยากให้ Free Fire แก้เรื่องนี้มากเลยคือถ้ามันเป้าเรามันมองเห็นมันก็น่าจะเห็นเปล่าวะ เอ้ยเรียบร้อยปาไป8 kill เกมนี้นึกว่าจะไม่ได้ kill เนี่ยสภาพต้นเกมไม่ได้ไม่ควรมี kill ขนาดนี้นะ จัดไป8 kill นะครับทุกคน